พระภิกษุในพุทธศาสนาต้องโกนคิ้ว หรือพระภิกษุในพุทธศาสนาไม่ต้องโกนคิ้ว แต่พระพุทธองค์จะตรัสว่า ธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้แล้วนั้น ย่อมเป็นไป เพื่อ สังคม ยอมเป็นไปเพื่อสังคม ดังนั้นเมื่อสังคมเขาเป็นไปอย่างไรในลักษณะที่ถูกต้อง ไม่เสื่อมคลายไม่มีผลกระทบธรรมะของพระศาสดาเราก็ต้องเป็นไปตามสังคม เมื่อประเทศชาติเมื่อสังคมเขานิยมโกนคิ้วเพราะผมก็โกนแล้ว หนวดก็โกนแล้วเคราก็โกนแล้วแล้วไอ้ขนมันอยู่ตรงนี้ทำไมไอ้ไอ้ไอ้คิ้วตรงนี้ทำไมไม่โกนแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็ไอ้ข้างบนก็ก็เถือกข้างล่างก็เกลี้ยงแต่มันอยู่ตรงกลางนี่ มีขนดำปีๆเนี่ยมันมันดูดูแล้วนะสังคมไทยมักจะ ดูแล้วไม่คืออย่างนี้นะ ดูแล้วไม่คืออันนี้ก็ตามตามความคิดเฉยๆนะไม่ได้ว่ามีใครตรัสไว้ไม่มีใครพูดไว้ดอกแต่ถ้าเรียกเกี่ยวกับเรื่อง สงครามนะก็จะหมายถึงว่าพระพม่ากับพระไทยเนาะอันนั้นไม่ไม่ขอเอ่ยถึงไม่ขอเอ่ยถึงว่ามันเป็นการกลยุทธ์ของนักการเมือง ที่จะทำให้ความแตกต่างระหว่างชาวพม่ากับ ชาวไทยแตกต่างกันอันนี้เกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์นะอันนี้ไม่ขอพูดถึง แต่เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ประเพณีวัฒนธรรมที่คนไทยได้ยึดถือมาก็คือโกนคิ้ว ธรรมะที่พระศาสดาแสดงไว้ดีแล้วบัญญัติไว้ดีแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสังคม ดังนั้นเมื่อสังคมเขาเป็นไปอย่างไรธรรมะต้องสอดคล้องกับสังคมนั้นด้วย ต้องสอดคล้องด้วยนะคุณโยมนะ ดังนั้นจึงมี ปฏิปทาหรือการปฏิบัติของ พระภิกษุในพุทธศาสนาแต่ละประเทศย่อมไม่เหมือนกัน มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าธรรมะของพระศาสดาเราตรัสไว้ดีแล้วบัญญัติไว้ดีแล้วเป็นไปเพื่อสังคม เป็นไปเพื่อสังคมนะคุณโยม เมื่อสังคมเขาเป็นไปอย่างไรเราต้องเป็นไปอย่างนั้นแต่ความเป็นไปนี้จะต้องอยู่ในกฎ ของธรรมชาติ หมายถึงว่าไม่ทำให้เสื่อมคลายได้ เป็นอย่างนั้นนะคุณโยม ดังนั้น ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ ที่ที่ว่า สร้างวัดไปเพื่ออะไร สร้างพระพุทธรูปไปเพื่ออะไร ท่านเหล่านี้กำลังหลงผิดแล้วล่ะกำลังมีทิฏฐิ ก็เรียกว่าเรียกว่าความหลง ประกอบด้วยโมหะความหลง ไม่เข้าใจ สัจธรรม ประเทศชาติเขาเป็นไปในการพัฒนาเพื่อความเจริญงอกงามไพบูลย์ไม่ให้ด้อยกว่าชาติอื่นๆแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้ตึกมีแต่สิบชั้นยี่สิบชั้นชน คนอยู่เนี่ยมีแต่คนแบบ ยังไง บ้านตึกช่องนี่คือสวยสมบูรณ์แต่มาดูคณะสงฆ์โอ้โห มุงยาฆ่าอย่างนี้ อยู่โคนต้นไม้อย่างนี้ ทั้งๆที่คำเหล่านั้นถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตก็จริงนะคุณโยมนะ แต่มันไม่สอดคล้องกับ แผนยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศ แล้วมันจะไปขัดต่อ ธรรมะที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้วบัญญัติไว้ดีแล้วเป็นไปเพื่อสังคมด้วย ดังนั้นคุณญาติคุณโยมทั้งหลายอาจจะยกมือสาธุ เพราะโยมไม่เข้าใจ แต่ถ้าเมื่อโยมเข้าใจเมื่อใดเนี่ย ธรรมะของพระศาสดาเราจะเป็นไปเพื่อสังคมแต่จะต้องไม่ส่วนไม่ไม่ให้เสียหาย เช่นโกนคิ้วอย่างเงี้ย จะโกนหรือไม่โกนมันจะเสียหายตรงไหนเมื่อทุกอย่างโกนหมดแล้วก็เหลืออยู่ตรงนี้อย่างเดียวทำไมไม่โกนเก็บไว้ทำไมเพื่ออะไร ลิงหลอกเจ้าเหรออืม เราต้องเข้าใจอย่างนั้น อ่าประเทศชาติเขาเจริญก้าวหน้าไปสู้ ยุคศิวิไลแล้ว พุทธศาสนา กลายมาอยู่ในกระท่อม น้อยๆอย่างเงี้ย ดูแล้วมันยังไงยังไงมันขัดค้านต่อกฎระเบียบระเบียบแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติในการพัฒนาประเทศ แล้วถามว่า ธรรมะเป็นไปเพื่อสังคมอย่างไรมันไม่ได้เป็นไปอะไรเลยมันจะมาขัดขาเขา นั่นน่ะมาขัดขาเขาไม่ขัดขัดยังไง ขัดหูขัดตา ขัดหูขัดตา ลักความเป็นไปคือคนเราเกิดมาตัวเปล่าตายไปก็ตัวเปล่าสร้างไปก็เอาไปไม่ได้อันนี้มันเป็นสัจธรรม ไม่ใช่สัจธรรมของความเป็นไปของโลก โลกของเราเนี่ยสัจธรรมของโลกนะมันต้องแข่งขันกันพัฒนาเพื่อให้มันสวยงามเพื่อให้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ให้ทันสมัยมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อมาความเจริญงอกงามในประเทศแต่เราไม่ทำอะไรเลยถามว่าขัดไหมขัดแน่นอนนะคุณโยมเนาะอันนี้เป็นการ พูดจาปราศัย ดังนั้น จะถูกจะผิดประการใด ศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟัง ลองเอาไปพิจารณาดูนะคุณโยมเนะ อ่าดังนั้นในคลิปนี้อาตมาต้องขอเจริญพรจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร